ส่งงานนะครับ BMW E สองหนึ่ง นะครับ ได้จัดวางเครื่องวีโก้ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เรามาดูห้องเครื่องนะครับ อ่ารถแดงเครื่องแดง นี่เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ท่อเลส ครบเส้นนะครับ หม้อน้ำมีแนว แต่งห้องเครื่องเรียบร้อย ปลั๊กสายถักนะครับ เก็บสายไฟห้องเครื่องโล่งด้วยนะครับคันนี้ เราไปดูภายในรถกันนะครับ ภายในเดิมๆเลยนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย เดินไม่ใช้เดินไม่เดินครับ อืม ครับ ระบบแอร์ใช้งานได้ครับ ปกติเย็นฉ่ำแน่นอน คันนี้สองประตูนะครับ เน้นใช้งานยาวๆเลยคันนี้ อ่า ใส่วันบูทมาด้วย สปริงสปริงรู้สึกยังไม่ได้ต่อมา โอ้ อ่า ปาท่อแต่งด้วยนะครับ ดีเซลนะครับ คันนี้สวยมาก ท่านใดที่มีรถรุ่นนี้สนใจวางเครื่องวีโก้ครับ ติดต่อได้อู่ Buntaweeservice นะครับ โดยช่างโก้นะครับ รถแดงเครื่องแดงไม่แรงได้ไง <laughs> ก็ตอนนี้งานก็ล้นอู่อยู่นะครับ เบนซ์นี้ก็วางเครื่องวีโก้สามพันนะครับ บี เอ็ม นี้ของ อ่าพี่แป๊กนะครับ นี้เครื่องสามพันเหมือนกัน อ่าแลนด์โรเวอร์คันนี้วางเครื่องโตโยต้านะครับ ขับสี่ วี หก นะครับ อันนี้หกสูบนะครับ ก็คันนี้เดี๋ยวค่อยรีวิวกันอีกทีนะครับ รู้สึกเครื่องตอนนี้อยู่ใน แอร์พาร์ท นะ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สนใจติดต่อสอบถามได้โดยช่างโก้ เอ่อ อู่ Buntaweeservice นะครับ